คลิปวิดีโอนี้จะพาทุกคนมาเล่นเจ้า Tamco นะครับผมก็คันนี้ผมได้ทำการอัปเกรดเรื่องระบบไฟนะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนบางส่วนนะครับผมนะทำให้รถดูสมจริงขึ้นนะครับผมนะฮะแล้วก็อัปเดตระบบล้อแทร็กนะครับผมที่ หมุนอิสระนั่นเองครับผมนะฮะก็มากับทีมงานนะครับผมนี่มีรถอีแตนด้วยครับผมนะฮะเลยเป็นเอาไว้ บรรทุกข้าวครับผมแล้วก็มากับเทรลเลอร์เนี่ยผม เจ้าซูโม่นะครับผมเอ้ยอะไรวะรุ่นอะไรวะ สาม เอ็ม ครับผมนะฮะอืมอันนี้ก็เป็นคันที่ผม หาโหลดฟรีมาครับผมแล้วก็มาแปลงเป็นยี่สิบห้านะครับผมนะฮะเดี๋ยวพาดูรอบๆคันกันเลยนะครับผมนะมีอะไรอัปเกรดนะครับผมนี่ มาในโทนของสีดำนะครับผมเทาแล้วก็ตัดด้วยแดงสีเลือดนกนะครับผมนะฮะ ไม่ใช่แดงเข้มนะครับผมนะฮะก็ ดูดูคลีนตาดีนะทุกคนเข้ากันดีนะครับดูดูดันครับผมเนาะประมาณนี้ทุกคนนะ นี่ระบบ ต่างๆพลุพเล่ครับจัดจัดให้แบบคล้ายๆรถจริงครับผม <laughs> ด้านหลังครับผมนี่เครื่องยนต์ฮะอืมแล้วก็พร้อมท่อเทอร์โบนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกาดแล้วก็ถังไฮดรอลิกครับผม ฝั่งนี้เป็นน้ำมันดีเซลครับผมไม่ใช่ถังไฮดรอลิก <laughs> ถังไฮดรอลิกอยู่ด้านบนนี้นะฮะอืมแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ไฮดรอลิกเหมือนกันครับผมนะฮะหกแปดนะครับผมเลยแล้วก็ตัว เดนลมครับผมนะมีถังลมด้วยนะครับไว้เป่าเศษกรองนะครับผม ที่มันมีฝุ่นมีอะไรครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวลมอ่าผมพาไป ดูระบบ ด้านบนครับผมนะอืม ไปขึ้นกันไปเลย ก็จะมีระบบไฟครับนี่ มีสอง step ครับไฟหน้าแล้วก็มีไฟด้านล่างนะครับไฟส่องสว่างครับ ด้านหลังก็จะเป็นไฟท้ายนะฮะก็มีไฟถอย นี่ครับผมไฟเบรกนี่ เบรกจึ๊กครับผมอืม แตรลม แล้วก็ระบบกางร่มแบบแอนิเมชันครับผมเอ้ยสวยงามครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเกี่ยวข้าวกันเลยครับผมนะก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมขอคนหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับ เฮ้ย แอมโก้นี่ก็อยู่ในตระกูลของเจ้าช้างครับผมนะเศษพัฒนานะครับผมโอ้โหดูมุมนี้ทุกคนสวยงามฮะ เพิ่มไฟไปก็ทำให้รถดู น่าเล่นขึ้นนะครับผมนะฮะ โอเค พาทุกคนลงกันเลยครับผมอือหือ อุ๊ยโอ้โห น้ำมีน้ำอยู่เล็กน้อยฮะนี่ ผมลืมให้ดูระบบ turn ครับผมนี่ฮะอืมสามารถหมุน turn ได้เลยครับผม ซ้ายขวาฮะเอ้ย สุดยอดครับผมสมจริงฮะ นี่มีน้ำปิ่มๆครับ นาไทยก็ต้องมีน้ำครับผม ถึงจะ สนุกนะครับผมน่าเล่นนะฮะเอ้ย น้ำกระจายเลยทีเดียวครับผม ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามนะฮะฝากกดติดตามช่องน้าป๊อป สาม ดี ด้วยนะครับผมนะ ส่วนใครที่อยากได้ mod ไปเล่นครับสามารถติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะ ก็มีขายแบ่งเล่นครับบางรุ่นฮะ คันนี้ผมก็ปล่อยนะครับใน Farming ยี่สิบห้าครับผม Tamco S3000 ครับคันนี้ ก็เข้าไปติดตามที่หน้าเพจได้เลยครับผมนะฮะเดี๋ยวจะจัดโปรให้ครับผม แถมเทรลเลอร์แถมรถสิบล้อไปเล่นครบชุดเลยนะฮะ นี่จะได้แบบไม่ต้องหา ที่ไหนครับผมนะฮะจัดทีเดียวครบชุดพร้อมเล่นได้เลยครับผมอืม ตรงนี้มันติดอะไรอ่ะ ต้องเว้นระยะห่างหน่อยครับผมจะจัดแบบว่าเกลี้ยงอย่างเดียวเลยนะ <laughs> ชนคันนานะครับผม นี่ turn turn เปิดไฟหน่อยแล้วกันนะฮะ ดูเท่ๆฮะ เปิดเอาเท่อย่างเดียวทุกคน ไอ้เดี๋ยวด้านในผมคนขับคนขับ <laughs> ลิ้นพัน เอ้ยโหย รายละเอียดด้านหน้าไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ผมไม่ได้เก็บนะฮะ เดี๋ยวต้องปรับ เพิ่มรายละเอียดแล้วเพราะว่าผมกำลังหา reference อยู่นะฮะ รถจริงๆก็ไม่ค่อยได้เห็น ชุดตรงคนขับนะฮะเออ โอ้โหดูมุมนี้ทุกคน สวยครับรุ่นนี้ ดูแบบ ทันสมัยนะครับผมนะ นี่ดูน้ำกระจาย สวยงามสวยงามครับผม เลี้ยวดี เลี้ยวอยู่กับที่ครับอือหือเท่จัดเนี่ยผม ผมมั่นใจว่าไม่มีที่ไหนมาก่อนนะครับผมมีแค่ ช่องผมเป็นรายแรกที่ทำนะ ระบบเลี้ยวอิสระนะครับผมเอ้ยครับไฮไลท์ของเรา แมปนี้เป็นแมปที่ใกล้เคียงแมปไทยมากเลยครับผมต้นไม้นะฮะ ยิ่งถ้าเราเล่น เกี่ยวแบบข้าวไทยครับผมเหมาะเลยนะฮะ นี่ โอ้ยอันนี้ระบบฟางมันทำไมมันต่ำไปหน่อยวะ ต้องปรับขึ้นนิดหนึ่งครับ ฟางมันออกต่ำไปหน่อยนะทุกคน อืม เสียพัฒนา เขาจะเน้นร่มแบบใหญ่ๆเลยนะทุกคนนะฮะ มันคลุมได้ทั้งคนแล้วก็คลุมได้ทั้งข้าวครับผมนี่ นี่ดูการเลี้ยว เท่จัด พอเกี่ยวได้หนึ่งรอบเราก็ต้องวนกลับนะฮะ ว่าให้คันชักมันอยู่ด้านนอกครับจะได้ไม่เกี่ยว ต้นข้าวนะครับอืมโอ้โห ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนะส่วนใครที่ อยากชมแบบไหนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ จัดให้ครับถ้ามีเวลาครับผม ในรถเกี่ยวก็มีเยอะมากเลยทุกคนนะครับผมนะฮะ นี่น่าจะเกิน สี่สิบคันนะครับที่ผมสร้างไว้นะครับ ก็สามารถไป เลือกชมได้เลยฮะ ว่าอยากได้รุ่นไหนไปเล่นนะครับผมในเกม เวอร์ชันไหนครับผมมีทุกเวอร์ชันนะครับผมตั้งแต่สิบเก้าถึงยี่สิบห้าเลยนะฮะ ส่วนในมือถือเนี่ยต้องไปทำการดัดแปลงเอาเองครับผมนะฮะ ผมจะเกี่ยวให้ดูสักอีกหนึ่งรอบนะเราจะทำการทดสอบระบบเทข้าวเลยนะ อันนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับในในยี่สิบห้าครับผมนะฮะเออ ผมว่าผมก็เล่นหลายคันนะครับ ก็ยังไม่ได้ สร้างรถใหม่ครับรอรถตัวปีสองพันยี่สิบหกครับ ตอนนี้ก็มี บางอู่ที่ออกมาแล้วครับตัวยี่สิบหกครับผมนะนี่ เดี๋ยวเรามาไล่เก็บ อัปเกรดกันครับผมอืม อ๋อเราต้องเล่นรถใหม่ๆครับ <laughs> ก็จะ บางอู่เขาก็จะเพิ่ม ลูกเล่นมาครับผมเพิ่ม เอกลักษณ์ลวดลายครับที่ให้น่าสนใจครับผมเนี่ยเราก็จะมาทำการ ทำลงเกมกันครับผมว่าคันไหนที่ โดนใจวัยรุ่นที่สุดนะครับ <laughs> ประมาณนั้นเนี่ย เออ อู่ที่เป็นวัยรุ่นก็มีหลายอู่ครับที่ เพิ่งเป็นเถ้าแก่น้อยครับผม <laughs> สร้างรถเกี่ยวที่โดนใจวัยรุ่นครับผมเออ นะฮะกลายเป็นรถแต่งมาแล้วครับรถเกี่ยวแต่งมาแล้วนะทุกคนนะฮะ เดิมๆธรรมดานี่ ไม่ค่อยน่าสนใจแล้วทุกวันนี้ครับผมยังว่าเลยครับ โอเคครับผมผมเกี่ยวให้ดูสองรอบอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการ เทข้าวให้ดูครับผมเอ้ย เทใส่อีแตนของเราครับ อีแตนนี้ผมก็ ซื้อยกมาแล้วทุกคนนะครับผมใครอยากได้ก็ ติดต่อได้เหมือนกันครับผม เอ ระบบเทข้าวอิสระเหมือนกันครับ สามารถกำหนดว่าไปเท่าไหร่ก็ได้ครับผม ปิดไว้ก่อนโอ้ผมลืมลืมปิดไว้ ว่าถอยชิดเกิน กะไม่ถูก <laughs> ที่จริงเราไม่ต้องขึ้นมาขนาดนั้นครับผมเออ <laughs> เอายังเอายัง นี่เฮ้ยทำไมเอฟเฟกต์มันแปลกๆ <laughs> เออ เอฟเฟกต์ขาดนะครับผม <laughs> นี่เป็นที่รถ นี่หรือเปล่าโอ้น่าจะเป็นที่รถนะฮะ เพราะว่าเวลาเรายกนี้มันก็สูงตามครับผมเรียบร้อยครับผม โชว์ไปหนึ่งผลงานครับ นี่ โอ้เสียงเดินหอบอย่างที่ โอเคครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับผม ใครที่ชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะใครที่เข้ามากดติดตามกดติดตามด้วยนะฮะ สนใจ mod ก็ติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะไว้เจอกันใหม่พี่หน้าครับผมบ๊ายบาย